วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆกับค่าย KTM มาฝากท่านผู้ชมนะครับ โดยค่าย KTM ได้ประกาศ ลดราคาสูงสุดถึง 90,000 บาทนะครับ กับเจ้า 390 Duke นะครับ ซึ่งออกมาได้ระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับ โดย การลดราคาครั้งนี้นะครับ ถือว่าลดเยอะมากนะครับ ซึ่งราคารถตัวเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 219,800 บาท ตัดลดไป 90,000 บาท ก็จะเหลือที่ 129,800 บาท ซึ่ง ตัวรถตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าเหลือแค่ 5 คันแล้วเท่านั้นนะครับ คือถ้าใครอยากได้บิ๊กไบค์ราคาย่อมเยาเนี่ย ซึ่งเป็นรถมือหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่รถมือสองนะ ก็ต้องรีบไปจับจองกับทาง KTM ภูเก็ตเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงรูปไว้ในนี้พร้อมเบอร์โทรนะครับ โดยโปรเดือดครั้งนี้นะครับ เขาจะมีทั้งซื้อเงินสดแล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะ โดยการออกรถเริ่มต้นที่ 0 บาทหรือผ่อนเพียงเดือนละ 2,732 บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมฟรีประกันรถหายจดทะเบียนพรบ ซึ่งราคาเนี้ยผมมองว่า ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยมันโคตรคุ้มมาก ซึ่งถ้าใครมองว่า 390 Duke เนี่ยอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้สักหนึ่งคันในราคาที่ แสนถูกขนาดนี้นะครับ จากราคาเต็ม 219,800 บาทนะฮะ เหลือราคา 129,800 บาทนะ มันคุ้มมากจริงๆครับ นะ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1 สูบ 373 ซีซีนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ให้แรงม้าที่ 44 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 37 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เสริมด้วยเทคโนโลยีคันเร่งไฟฟ้า Slipper Clutch นะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาดใหญ่ ไฟ LED ระบบเบรก ABS ซึ่งโช้คหัวกลับอีก คือของที่เขาให้มาถ้าคุณซื้อได้ในราคาเนี้ย มันโคตรจะคุ้มอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คือในราคารถมือหนึ่งอ่ะ ก็ วันนี้ถือว่าผมมารายงานอัปเดตโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อมอเตอร์ไซค์ดีๆไว้สักคันหนึ่งนะครับ ก็ จะพยายามมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เกี่ยวกับข่าวสารแวดวงเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือการรีวิวรถก็จะพยายามมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องสักนิดนึงนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ